การบรรยายเสียงเรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างของนิยายต้นฉบับเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับภาษาชื่อตัวละครและเนื้อเรื่องมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความถูกต้อง โปรดซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการให้บริการขอบคุณค่ะ
สนับสนุนและให้กำลังใจได้ที่ ธนาคารกรุงไทย 9852029681
ย้อนอดีตตอนที่ 158 สวัสดีเพื่อนบ้าน เจิ้งท่านรู้สึกว่าวันนี้ดวงไม่โอเคเท่าไหร่ออกจากบ้านมาไม่มีเรื่องดีๆเลย เขาไม่สนใจเสียงตะโกนนั้นเตรียมจะเดินหน้าต่อหวังว่าจะไม่ เป็นอย่างที่คิด เจิ้งท่านหยุดเดินไม่ต้องหันไปดูก็รู้ว่าเด็กคนนั้นคงร้องไห้กองอยู่ที่พื้น ลูกไม้นี้เคยใช้แล้วหลายครั้งแต่เขาก็ทนไม่ไหวอยู่ดีพอได้ยินเสียงร้องไห้มักจะรู้สึกเหมือนตัวเองไปทำอะไรผิด เพราะอย่างไรเด็กคนนั้นก็เรียกเขาว่าพี่ดาม หลังจากยืนอยู่ที่เดิมหลายวินาทีเจิ้งท่านก็ถอนหายใจออกมายาวๆแล้วหันไปมองด้านนั้นแบบยอมรับชะตากรรม เขากวาดสายตามองเด็กที่กำลังร้องไห้อยู่ที่พื้นจากนั้นก็มองผู้หญิงอายุ30กว่าๆที่ยืนอยู่ข้างๆเด็ก ผู้หญิงคนนี้เป็นพี่เลี้ยงที่ยืนอยู่ใกล้ๆชัดๆแต่กลับไม่ได้มีท่าทีจะช่วยพยุงเด็กขึ้นมาพี่เลี้ยงแบบนี้ประหลาดจริงๆพอเห็นเจิ้งท่านมองมาผู้หญิงคนนั้นก็หัวเราะแต่ไม่ขยับหัวเราะบ้าไรเล่า เจิ้งท่านเชิดใบหูขึ้นกางกรงเล็บออกมาขยำหญ้าแห้งที่อยู่ในสนามจนขาดจากนั้นก็สะบัดหางอย่างแรงแล้วเดินไปหาเด็กที่กำลังร้องไห้อยู่ที่พื้น นับดูจัวเสี่ยวเมาก็ใกล้1 ขวบแล้วเวลาผ่านไปเร็วจริงๆเดือนนี้เขาเจอจัวเสี่ยวเมาไปหลายครั้งแล้ว เสี่ยวจัวไม่อยู่คนที่คอยดูแลจัวเสี่ยวเมาก็คือผู้หญิงที่อยู่ข้างๆคนนี้ได้ยินว่าอาจารย์ฝูเป็นคนหามาอาจารย์ฝูงานยุ่งตลอดไม่มีทางมาดูแลจัวเสี่ยวเมาได้บ่อยๆดังนั้นภารกิจพี่เลี้ยงเด็กจึงตกเป็นของผู้หญิงคนนี้ซึ่งอาจารย์ฝูเรียกว่าเสี่ยวว่านส่วนจัวเสี่ยวเมาเรียกป้าในวัฒนธรรมทั่วไปป้าคือพี่สาวของพ่อแต่เจิ้งท่านไม่รู้จักพ่อของจัวเสี่ยวเมาพ่อในทางพฤตินัยไม่ได้อยู่ที่นี่และต่อไปก็คงไม่มีทางปรากฏตัว ส่วนพ่อในทางกฎหมายในแฟ้มประวัติบุคคลได้กลายเป็นบุคคลที่ทำประโยชน์ให้บ้านเมืองไปแล้วเพราะเสี่ยวจัวได้เข้าร่วมโปรเจกต์นั้นจัวเสี่ยวเมาจึงได้รับสิทธิพิเศษนี้ชื่อของพ่อที่อยู่ในทะเบียนประวัติเป็นเพียงแค่สิ่งที่จะทำให้จัวเสี่ยวเมาปลอดภัยจากคนที่ไม่หวังดีรอบตัวเท่านั้น ส่วนพี่เลี้ยงที่ชื่อเสี่ยวว่านคนนี้จะเป็นคนที่อาจารย์หามาเองหรือคนเบื้องบนส่งมาดูแลเจิ้งท่านก็ไม่แน่ใจอย่างน้อยจนถึงตอนนี้จัวเสี่ยวเมาก็เติบโตมาได้เป็นอย่างดี ตอนที่จัวเสี่ยวเมายังไม่เกิดหลายคนสงสัยว่าเด็กคนนี้จะออกมาผิดรูปหรือมีโรคติดตัวแต่กำเนิดหรือเปล่าหลังคลอดออกมา แล้วบางคนก็ยังสงสัยว่าเด็กคนนี้อาจมีปัญหาเรื่อง IQ แต่ตอนนี้เจิ้งท่านแน่ใจแล้วว่า IQ ของเด็กคนนี้ไม่ได้ต่ำนี่ยังไม่ถึง1 ขวบเลยดูจากลูกไม้ที่ใช้เก่งขึ้นเรื่อยๆถ้าเด็กคนนี้เรียกว่าสมองช้าแล้วล่ะก็งั้นคนอื่นๆและเรียกอะไรลาบราดอร์ไหม รู้อยู่แก่ใจว่าเด็กคนนี้แกล้งร้องไห้แต่เจิ้งท่านก็ยังเดินไปหาและก็เป็นอย่างที่คิดไว้พอไปถึงปุบหยุดร้องทันที จะบอกว่าแกล้งร้องแต่เด็กคนนี้ก็ยังมีน้ำตาไหลออกมาพอเจิ้งท่านเดินไปถึงก็หยุดร้องเหมือนสั่งได้ดูท่าทางอารมณ์ดีคล้ายกับว่าพวกเด็กๆถ้าใช้วิธีนี้จะง่ายเป็นพิเศษ จัวเสี่ยวเมาชอบใช้วิธีนี้อีกทั้งทุกครั้งยังทำให้เจิ้งท่านโกรธจนกัดฟัน พี่ดำจัวเสี่ยวเมาที่หมอบอยู่ที่พื้นเรียกออกมาอีกครั้ง เจิ้งท่านสะบัดใบหูแล้วยกเท้าดันหน้าผากของจัวเสี่ยวเมา เจิ้งท่านไม่ต้องทำอะไรมากจัวเสี่ยวเมาก็ลุกขึ้นได้เองแล้วเกาะรั้วไม้ข้างๆยืนขึ้น เสี่ยวว่านที่ยืนอยู่ข้างๆเห็นภาพแบบนี้จนชินแล้วทุกครั้งเป็นแบบนี้ช่วงแรกเธอยังมีระแวงแมวตัวนี้บ้างกลัวว่าจะเข้ามาข่วนแต่เสี่ยวจัวได้บอกว่าไม่ต้องกังวลต่อมาจึงได้ลองดูหลายครั้งแล้วก็พบว่าแมวตัวนี้ไม่ได้ทำร้ายเด็กไม่ต้องระแวงอีกต่อไปแล้ว เสี่ยวว่านยังจำได้ว่าตอนที่จัวเสี่ยวเมาหัดเดินเขาชอบเกาะรั้วไม้เดินเองทุกวันแต่พอเห็นแมวตัวนั้นก็จะล้มไปที่พื้นแล้วร้องไห้เธอเข้าไปพยุงก็ไม่มีประโยชน์นอกจากแมวตัวนั้นจะเดินเข้ามาต่อมามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เธอไม่ได้เข้าไปช่วยทันทีรอดูสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเด็กน้อยใส่เสื้อผ้าหนาอวัยวะส่วนที่บาดเจ็บได้ง่ายถูกห่อหุ้มไว้อย่างดีไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บอีกทั้งรอบๆก็เป็นสนามหญ้าล้มยังไงก็ไม่ได้แผล ต่อมาเวลาที่เธอเห็นจัวเสี่ยวเมาล้มลงแกล้งร้องไห้จึงไม่สนใจอีกทุกครั้งที่เสี่ยวว่านได้ยินจัวเสี่ยวเมาเรียกแมวดำตัวนั้นว่าพี่ดำก็อยากขำ พอได้ยินเสี่ยวจัวเล่าเรื่องให้ฟังเธอจึงไม่อะไรกับแมวตัวนี้มากบางครั้งเห็นแมวดำยกสองเท้าหน้าตีไปที่จัวเสี่ยวเมาก็ทำให้เสี่ยวว่านอดที่จะตกใจไม่ได้เพราะดูเหมือนมันจะออกแรงมากแต่ทั้งที่จริงแล้วเป็นเพียงการแตะเบาๆอีกทั้งมันยังเก็บกรงเล็บเป็นอย่างดีด้วย พอเห็นจัวเสี่ยวเมาลุกขึ้นมาแล้วเจิ้งท่านก็ไม่อยากเสียเวลาอยู่กับเด็กคนนี้ที่นี่อีกไปหาที่เงียบๆนอนให้สบายดีกว่า เดินไปได้10 เมตรกว่าตอนที่ใกล้ถึงจุดต้องเลี้ยวเจิ้งท่านก็เห็นคนเดินมาจากทางนั้นอารมณ์หงุดหงิดขึ้นมาทันที ชาดามทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะอ้ออันนี้กินไหมฉันเพิ่งซื้อเครปผักรวมมาเหมาเอาเครปผักรวมในมือที่กินไปแล้วครึ่งหนึ่งยื่นไปทางเจิ้งท่านจากนั้นก็ดึงกลับมากัดต่อ เมื่อครู่หลังจากที่ช่วยศาสตราจารย์หลันย้ายกระถางดอกไม้ในเรือนเพาะชำแล้วเหมาก็รู้สึกหิวจึงไปหาซื้ออะไรกินตามร้านข้างทางแถวประตูมหาวิทยาลัยในมือยังมีถือชามเต้าหู้ตุ๋นอยู่ด้วย เตรียมจะเอาไปฝากศาสตราจารย์แต่เขาก็นึกไม่ถึงว่าเดินตามถนนเส้นเล็กนี้จะมาเจอเจิ้งท่านได้ เจิ้งท่านหยุดเดินทันทีเมื่อเจอเอ้อเหมาและช่วงที่เจิ้งท่านหยุดนั้นจัวเสี่ยวเมาที่อยู่ด้านหลังก็ค่อยเกาะรั้วไม้เดินเข้ามาเดินไปตะโกนไปพี่ดำเอ้อเหมาได้ยินเสียงเด็กเล็กจึงหันไปมองรอบๆเวลานี้พวกนักศึกษากำลังนั่งเรียนอยู่ไม่มีคนเดินอยู่เท่าไหร่นับประสาอะไรกับถนนเส้นเล็กๆแบบนี้ เวลานี้มีแค่พวกเขาเอ้อเหมามองแล้วก็ไม่เห็นคนอื่นอีกแล้วเด็กคนนั้นเรียกใครน่า เมื่อจัวเสี่ยวเมาเรียกอีกครั้งเครปผักรวมที่อยู่ในปากของเอ้อเหมาก็แทบจะพุ่งออกมาทันทีเขามองตามสายตาเด็กแล้วก็เจอเป้าหมายที่ถูกเรียกชื่อ พี่ดำหรอ ก็คือแมวตัวนี้หรอ เป็นครั้งแรกที่เห็นเด็กเรียกแมวว่าพี่เอ้อเหมาเดินเข้าไปหาจัวเสี่ยวเมาพอเขาเข้าไปใกล้เสี่ยวว่านก็เข้าไปขวางถึงใบหน้าจะยิ้มแย้มแต่ในสายตาของเสี่ยวว่านก็มีความระแวงอย่างเห็นได้ชัด เอ้อเหมายกมือขึ้นแสดงออกว่าเข้าใจแล้วจึงหยุดยืนห่างออกไปแล้วหยิบอมยิ้มออกมาจากกระเป๋าเป็นอมยิ้มรูปตัวการ์ตูนน่ารักอ่ะหนูน้อยเอาไหมเอ้อเหมาแกว่งอมยิ้มในมือไปมา เจิ้งท่านมองอย่างเหยียดพี่อะไรล่ะควรจะเรียกอาด้วยซ้ำ จัวเสี่ยวเมาผลักเสี่ยวว่านแล้วเบียดเดินไปข้างหน้ายื่นมือจะไปหยิบเอ้อเหมาชักมือกลับให้อมยิ้มอยู่ไกลออกมาอีกหน่อยจากนั้นก็ชี้ไปยังเจิ้งท่านที่นั่งอยู่แล้วพูดกับจัวเสี่ยวเมาหนูพูดกับมันว่าชาคนโง่แล้วพี่จะให้พูดว่าโง่ก็พอตะโกนไปเลยโง่ จัวเสี่ยวเมาเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าวแล้วยื่นมือจะไปหยิบอมยิ้มต่อหลังจากที่เอ้อเหมาพูดไปหลายรอบก็ดูจะไม่เป็นผลเด็กคนนี้ไม่สนใจเลยสักนิดช่างเถอะเด็กตัวแค่นี้เองพูดยังไม่เก่งจะไปเข้าใจอะไร เอ้อเหมาไม่เสียเวลาพูดกับเด็กต่อเขาเอาอมยิ้มในมือยื่นให้จัวเสี่ยวเมาแล้วเตรียมจะพูดต่อ ขณะนั้นเอง สายน้ำเป็นวงโค้งพุ่งไปที่รองเท้าของเอ้อเหมาถึงเอ้อเหมาจะรู้สึกตัวไวกระโดดหนีแล้วแต่ก็ยังโดนรองเท้าอยู่ดี เวนเอ๋ยหลบซ้ายยังโดนขวา นี่เก็บไว้นานแล้วใช่ไหมไม่อย่างนั้นจะฉี่ออกมาทั้งไกลทั้งเยอะแบบนี้ได้ยังไงเอ้อเหมามองรอยฉี่บนรองเท้าใบหน้าบิดเบี้ยวเสี่ยวว่านกลั้นหัวเราะแล้วเข้าไปขวางจัวเสี่ยวเมาต่อถึงเอ้อเหมาจะดูไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่ก็ควรระวังไว้ก่อนอย่างไรนี่ก็เป็นคนแปลกหน้าอีกทั้งเสี่ยวว่านรู้สึกว่าเด็กหนุ่มอายุ20กว่าๆตรงหน้าที่ดูคล้ายนักศึกษาในมหาวิทยาลัยคนนี้ใช่ว่าจะรับมือได้ง่ายๆเด็กแสบเสี่ยวเมาไม่มีท่าทีหวาดกลัวเลยสักนิดและก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองทำผิดอะไรในมือถืออมยิ้มพลางหัวเราะคิกคักหัวเราะจนน้ำลายหยดออกมา พอเห็นเหตุการณ์นี้อารมณ์ของเจิ้งท่านที่ขุ่นมัวก็สดใสขึ้นมาทันที ทำดีมากจัวเสี่ยวเมา เอ้อเหมาสะบัดฉี่บนรองเท้าออกแล้วใช้กระดาษห่อเครปเช็ดรองเท้ากีฬาพลางมองไปทางเด็กตัวกระเปียกที่อยู่ตรงหน้าเด็กแสบนี่ไม่เข้าใจเรื่องที่พูดเมื่อกี้จริงๆเหรอหรือจริงๆแล้วเป็นพี่น้องกับแมวนั่นหรอล้างแค้นต้องเป็นการล้างแค้นที่เราบอกให้ไปด่าแมวนั้นแน่ๆยังไม่จบจัวเสี่ยวเมาพลาออกจากรั้วไม้เดินต่อแต่ไปหาเจิ้งท่านสนามหญ้าพื้นไม่เรียบจัวเสี่ยวเมาเกือบได้เอาหัวไปไถพื้นเด็กน้อยเอาอมยิ้มวางตรงหน้าเจิ้งท่านแล้วจ้องมองเอ้อเหมาเอ้อเหมาคิดหืมนี่ต้องเป็นพี่น้องกันแน่ๆเจิ้งท่านรู้สึกประทับใจเห็นชัดๆว่าเด็กแสบนี้อยากกินใจจะขาดน้ำลายไหลอย่างรวดเร็วแต่กลับเอาอมยิ้มนั้นมาวางตรงหน้าเขา เป็นเด็กดีจริงๆ เจิ้งท่านยกเท้าดันอมยิ้มกลับไปที่มือของจัวเสี่ยวเมาแล้วตบเบาๆที่หัวเด็กน้อยตอนนี้ยังเด็กถ้าโตมากว่านี้เขาก็ตบไม่ถึงแล้ว จัวเสี่ยวเมาช่วยเอาคืนเอ้อเหมาให้ทีหนึ่งเจิ้งท่านมีความสุขไปหลายวันแค่นึกถึงเรื่องที่จัวเสี่ยวเมาฉี่ใส่รองเท้าเอ้อเหมาเขาก็มีความสุขอย่างอดไม่ได้ เพียงแต่ว่าช่วงเวลาแห่งความสุขของเจิ้งท่านมีอยู่แค่1 อาทิตย์เท่านั้น1 สัปดาห์ต่อมาเจิ้งท่านออกไปข้างนอกเตรียมจะหาที่อาบแดดสูดอากาศพอลงมาถึงชั้น3ก็ได้ยินเสียงดังประตูบ้านของศาสตราจารย์หลันที่ถูกเปิดทิ้งไว้และประตูบ้านตรงข้ามก็ถูกเปิดไว้เช่นกันภายในมีเสียงของศาสตราจารย์หลันดังลอดออกมา วางตรงนั้นใช่วางนั่นนายนอนห้องใหญ่ไปห้องทำงานจัดไว้ให้แล้วห้องนอนเล็กก็เอาไว้เก็บของของคนเดิมเจิ้งท่านฟังแล้วก็รู้สึกสงสัยอยู่ที่นี่มาตั้งนานเคยเห็นคนที่อาศัยอยู่ห้องนี้แค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้น เจิ้งท่านเดินไปชะโงกดูตรงประตูแล้วก็เห็นคุณยายจ๋ายกำลังเช็ดโต๊ะอยู่ เมื่อเห็นเจิ้งท่านคุณยายจ๋ายก็ยิ้มพลางพูดโอชาโคนก็มาเหรอรีบเข้ามาเดินดูสิเมื่อกี้เห็นหนูตัวหนึ่งด้วย เจิ้งท่านคิดช่างเถอะพี่ไม่เข้าไปดีกว่า เขากำลังจะเดินออกก็มีคนเดินออกมาจากห้องข้างในเจิ้งท่านเงยหน้ามองเวนเอ้ยมันมาอยู่ที่นี่ได้ไงวะเอ้อเหมาที่ใส่ชุดทำงานสีน้ำเงินทั้งตัวเขาได้ยินเสียงคุณยายพูดจึงตั้งใจออกมาทักทายโบกมือให้เจิ้งท่านที่อยู่ตรงประตูด้วยใบหน้าที่ภูมิใจ สวัสดีเพื่อนบ้าน ย้อนอดีตตอนที่159เจิ้งท่านเป็นแมว หลังฝนแห่งฤดูใบไม้ผลิผ่านพ้นไปสนามหญ้าก็เขียวชอุ่มในชั่วข้ามคืนสีเหลืองแห้งเหี่ยวในฤดูหนาวค่อยๆถูกลบเลือนหายไป ฤดูแห่งดอกไม้ได้มาเยือนโดยที่ผู้คนไม่ทันได้เตรียมตัวอีกครั้ง พ่อเจียวหยวนที่เดิมที plan ไว้ว่าจะเดินทางกลางเดือนสี่แต่หลังจากได้รับโทรศัพท์ก็ออกจากเมืองชูหัวล่วงหน้าไปยังจิงเฉิงเพื่อพบปะกับศาสตราจารย์ท่านหนึ่งของมหาวิทยาลัยเจิงแล้วออกเดินทางไปต่างประเทศพร้อมกันมีศาสตราจารย์ท่านนั้นช่วยเหลือทุกอย่างจึงราบรื่นมาก ก่อนวันที่พ่อเจียวหยวนจะไป2 วันเขาก็ได้จัดการงานในคณะเรียบร้อยแล้วนอกจากนักศึกษาที่อยู่ในสังกัด2 คนและว่าที่เด็กในสังกัด1 คนแล้วยังมีนักศึกษาปริญญาตรีปี3อีกคนหนึ่งที่พ่อเจียวหยวนได้จองตัวไว้ ทุกคนต่างได้รับมอบหมายงานนักศึกษาหญิงปี3คนนั้นพ่อเจียวหยวนเพิ่งจะตัดสินใจเลือกได้ไม่นานลักษณะคล้ายๆกับเจิ้งจิงไม่จัดอยู่ในพวกอ่อนแอจนมีอาจารย์ในคณะผู้แซวว่ารองศาสตราจารย์เจียวชอบนักศึกษาที่ร่างกายดูบึกบึน นอกจากนักเรียนของเขาแล้วคนในบ้านก็ได้ถูกพ่อเจียวหยวนเรียกเข้าไปคุยส่วนตัวทีละคนรวมถึงเจิ้งท่านด้วย เวลานี้เจิ้งท่านกำลังนั่งอยู่บนคอนโดแมวฟังเรื่องที่พ่อเจียวหยวนกำชับอย่างตั้งใจ ตอนที่ฉันไม่อยู่อย่าก่อเรื่องเยอะอย่าคิดว่าฉันอยู่ต่างประเทศแล้วจะไม่รู้เรื่องในบ้านอย่าแกล้งโง่ฉันรู้ว่านายเข้าใจถึงจะฟังไม่ออกทั้งหมดแต่คงพอเข้าใจบ้างใช่ไหมงั้นเอาแบบนี้ว่ากันง่ายๆนะสรุปเลยประโยคเดียวอย่าก่อเรื่องแน่ล่ะว่าไม่ก่อเรื่องไม่ได้แสดงว่ากลัวพูดแบบนี้ก็เหมือนจะไม่ถูก คาดว่านี่คงเป็นครั้งแรกที่ต้องจากบ้านไปไกลและนานขนาดนี้พอคิดว่าจะต้องจากลูกจากเมียรวมถึงสัตว์เลี้ยงไปอย่างน้อย1 ปีความสุขุมที่พ่อเจียวหยวนมีในยามปกตินั้นก็หายไปมากทีเดียวและสิ่งที่ทำให้พ่อเจียวหยวนปวดหัวมากที่สุดก็คือเจิ้งท่าน คนที่ชื่อเย่ห้าวนั้นพวกเราคุยกันแล้วพ่อเจียวหยวนพูด เจิ้งท่านหันหูไปทางนั้นรอว่าพ่อเจียวหยวนจะพูดอะไรต่อพ่อเจียวหยวนก็ไม่ได้บอกว่าไปคุยอะไรกันไว้แต่หยิบบัตรออกมา1 ใบเป็นบัตรธนาคารที่พ่อเจียวหยวนไปทำมาเองเงินในนั้นเป็นเงินเก็บของเจิ้งท่านทั้งหมดทั้งได้มาจากการถ่ายโฆษณาทั้งของตอบแทนที่พวกเจ้าเล่อให้และยังมีเงินแตะเอียที่เจ้าเล่อกับคุณชายฟางให้เจิ้งท่านเป็นจำนวนที่ทำให้คนรับตกใจจนแทบตาหลุดออกมาจากเบ้าเลยทีเดียวรวมถึงเงินที่เย่ห้าวให้มาในครั้งนี้ด้วยทั้งหมดถูกเก็บไว้ในบัญชีนี้พ่อเจียวหยวนไม่เคยเอาไปใช้ อ่ะนี่เป็นบัตรของนายแม่เจียวหยวนไม่รู้รายละเอียดเรื่องบัตรนี้ตอนนี้นายเอาไปเก็บไว้ให้ดีวางไว้ในลิ้นชักนี้แล้วกัน อย่าว่าแต่แม่เจียวหยวนเลยต่อให้เป็นเว่ยเหลิงกับเย่ห้าวหรือแม้แต่คุณชายฟางตอนแรกก็คงจะนึกไม่ถึงว่าพ่อเจียวหยวนจะไปเปิดบัญชีเตรียมไว้ให้แมวตอนนี้เงินในบัญชีถือได้ว่าเป็นเงินก้อนใหญ่ สำหรับคนบางคนแล้วแต่นอกจากพ่อเจียวหยวนก็ไม่มีใครรู้ว่าเงินพวกนี้ถูกฝากไว้ที่ไหน พ่อเจียวหยวนเปิดลิ้นชักคอนโดแมวออกมาแล้วเอาบัตรใส่ลงไปในลิ้นชักที่ไม่ได้ล็อกนั้นนี่เป็นผลงานการออกแบบของคุณชายฟางที่ทำลิ้นชักเล็กๆติดคอนโดแมวไว้3ชั้นอีกทั้งถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะไม่เห็นแต่ละชั้นมีกุญแจล็อกซึ่งเจิ้งท่านก็นำกุญแจไปซ่อนไว้อย่างดีเพราะนี่ถือเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของเขา เรื่องบัตรธนาคารทำให้เจิ้งท่านรู้สึกตกใจเขานึกไม่ถึงว่าพ่อเจียวหยวนจะเอาบัตรมาให้เขา หลังใส่ไปแล้วพ่อเจียวหยวนก็ตบที่คอนโดแมวนายว่าถ้ามีโจรขึ้นบ้านมันจะเจอบัตรที่ซ่อนในคอนโดแมวไหม เจิ้งท่านสะบัดหางคาดว่าคงไม่มีโจรคนไหนคิดว่าในคอนโดแมวจะมีของมีค่าซ่อนอยู่หรอกโดยเฉพาะในบ้านของคนธรรมดาอย่างพ่อเจียวหยวนแบบนี้อย่างไรเสียพฤติกรรมแบบนี้บางคนอาจคิดว่าบ้าเจิ้งท่านคิดว่าคนปกติไม่มีทางคิดได้แน่ พ่อเจียวหยวนเงียบไปสักพักแล้วลุกกลับไปที่ห้องนอนสักพักก็กลับมาพร้อมกล่องใบหนึ่งในมือเจิ้งท่านรู้ว่าในนั้นมีจี้หยกที่คุณยายคนนั้นให้มาตอนที่พ่อเจียวหยวนกลับบ้านเกิดช่วงตรุษจีนจี้หยกนั้นเจิ้งท่านไม่ได้ใส่เลยหนึ่งคือใส่ไปก็เกะกะสองคือมันสะดุดตาเกินไปเวลาออกไปเดินเล่นต้องถูกคนมาแย่งไปแน่ๆดังนั้นจึงให้พ่อเจียวหยวนเก็บไว้ตลอด นี่ก็เอาใส่ลงไปด้วยอ้อจริงสิอันนี้เอามาให้นายดูพ่อเจียวหยวนพูดพลางหยิบกล่องอีกใบมาเปิดเจิ้งท่านยื่นหน้าเข้าไปดูในกล่องมีจี้อำพันที่มนุษย์ทำขึ้นอยู่ชิ้นหนึ่งในนั้นได้ฝังฟันแมวเอาไว้ซึ่งก็เป็นของแมวที่พ่อเจียวหยวนเคยเล่าว่าเป็นแมวที่มีบุญคุณต่อเขา เจิ้งท่านตั้งใจมองแล้วก็นึกถึงขนาดของฟันตัวเองที่อยู่ในปากยามที่ส่องกระจกต้องยอมรับเลยว่าฟันที่อยู่ในจี้อำพันนั้นใหญ่กว่าของเขาน่าจะเป็นของแมวโตแต่ขนาดร่างกายคงเทียบไม่ได้กับท่านเซอร์แน่นอน อำพันที่ห่อหุ้มฟันซี่นั้นไว้พ่อเจียวหยวนแค่เอาออกมาให้เจิ้งท่านดูเฉยๆไม่ได้จะเอาใส่ลงไปในลิ้นชักด้วยจากนั้นก็กำชับเรื่องอื่นต่อแล้วถึงลุกออกจากห้องไป วันที่พ่อเจียวหยวนออกเดินทางจากเมืองชูหัวนั้นเป็นวันเสาร์แม่เจียวหยวนขับรถพาเด็กทั้งสองรวมทั้งเจิ้งท่านไปส่งพ่อเจียวหยวนที่สนามบินพ่อเจียวหยวนยังมีเพื่อนร่วมทางเป็นอาจารย์อีกคนหนึ่งซึ่งพอเห็นครอบครัวเจียวมากันพร้อมหน้ารวมถึงสัตว์เลี้ยงก็รู้สึกว่าแปลกดี หลังจากขึ้นเครื่องไปแล้วจึงพูดแซวพ่อเจียวหยวนว่า ครอบครัวของคุณพาแมวลูกชายมาด้วยนะ พ่อเจียวหยวนแค่หัวเราะไม่ได้ตอบอะไรพ่อเจียวหยวนไม่อยู่ครอบครัวเจียวก็เงียบลงไปมากอย่างน้อยก็เป็นแบบนี้ในตอนนี้เจียวหยวนกับเสี่ยวโย่จือต่างรู้หน้าที่พวกเขาตื่นนอนตามเวลากลับบ้านทำการบ้านอีกทั้งยังมีช่วยงานบ้านด้วย เจิ้งท่านยังคงเหมือนเมื่อก่อนที่กลับบ้านตามเวลาแน่นอนว่ากลับตอนถึงเวลากินข้าวสิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือตอนนี้เขาไม่ค่อยไปที่คณะวิทยาศาสตร์ชีวภาพแล้วห้องทำงานของพ่อเจียวหยวนมีคนเข้าออกบ่อยๆอี้ซินกับซูชู่ไม่มีคอมพิวเตอร์พ่อเจียวหยวนไม่อยู่สองคนนี้จึงมักจะมาใช้คอมในห้องทำงานดูละครหรือเล่นอินเทอร์เน็ต พูดถึงเรื่องคอมพิวเตอร์เจิ้งท่านก็เฝ้ารอยามที่ในบ้านไม่มีคนเพื่อที่ตัวเองจะได้เข้าไปใช้ เช้าตรู่วันจันทร์หลังจากที่เจิ้งท่านไปส่งเสี่ยวโย่จือที่โรงเรียนแล้วก็รีบหมุนตัววิ่งกลับบ้านทันทีตอนนี้เขาไม่มีอารมณ์จะไปที่อื่นอยากเคาะแป้นคีย์บอร์ดใจจะขาดอยู่แล้ว กลับถึงบ้านปิดประตูให้สนิท เจิ้งท่านก็ตรงไปยังห้องนอนใหญ่แล้วเปิดคอมพิวเตอร์ เขากระโดดขึ้นไปบนโต๊ะนั่งอยู่หน้าจอรอให้คอมพิวเตอร์เริ่มทำงานถึงเปิดเครื่องจะช้า แต่เวลานี้เขาก็ไม่รีบอย่างไรเสียเวลาก็มีเหลือเฟือ ส่วนเมาส์เขาใช้เท้าเดียวไม่ค่อยถนัด จึงต้องใช้สองเท้าดูแล้วเหมือนกำลังกอดเมาส์อยู่ นับตั้งแต่กลายเป็นแมว นี่เหมือนเป็นครั้งแรกที่เขาเข้าอินเทอร์เน็ตเอง รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยตอนที่กอดเมาส์เอาไว้เขาไม่ได้คุมแรงให้ดีจนมันเกือบจะหลุดออกไป ตอนที่ต้องพิมพ์อักษรเขาขี้เกียจหมุนตัวไปกดจึงใช้สองขาหลังกับหางแทน น่าหงุดหงิด มันทั้งกินแรงและพิมพ์ผิดไปตั้งหลายครั้ง เขาเชื่อแล้วว่าถ้าคล่องก็จะมีเทคนิค ลำบากนิดหน่อยกับการบังคับเมาส์และใช้แป้นพิมพ์ เจิ้งท่านลงทะเบียนเข้าใช้โปรแกรมแชทน่าเสียดายที่ในนั้นไม่มีเพื่อนเลย อันที่จริง เจิ้งท่านอยากจะใช้ของเดิมแต่ก็จำบัญชีเก่าไม่ได้แล้ว เขาจึงได้แต่นั่งมองหน้าโปรแกรมแชทอย่างเหม่อลอย เขาส่ายหน้าและคิดว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าอีกหน่อยจะมีเพื่อนหรือเปล่า จะว่าไปเราก็เป็นพวกออกไปพบปะใครไม่ได้ทำได้แค่คุยอยู่ในโลกเสมือนจริงในอินเทอร์เน็ตเท่านั้น เจิ้งท่านไม่กล้าดาวน์โหลดเกมมาส่งอย่างน้อยก็ไม่ใช่เวลานี้เขารอที่จะได้เล่นคอมมาตลอด แต่ตอนนี้พอได้มาอยู่ตรงหน้าจริงๆ กลับไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ใช่ เจิ้งท่านลงค้นหาบอร์ดสัตว์เลี้ยงที่เสี่ยวกัวพูดถึงบ่อยๆ ในบอร์ดนั้นโซนแมวกับโซนสุนัขเป็นที่นิยมมาก คนเมืองเลี้ยงสัตว์สองชนิดนี้เยอะที่สุด เขากดเลือกกลุ่มคนรักแมว แล้วเลื่อนลงหา ผ่านไปไม่กี่โพสต์เขาก็เจอรูปโฆษณาตัวใหม่ของศูนย์กลางสัตว์เลี้ยง ที่เสี่ยวกัวถ่ายไปเมื่อหลายวันก่อน เจิ้งท่านอ่านคอมเมนต์ด้านล่าง เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆ สัตว์เลี้ยงที่มาร่วมถ่ายกับเขาหลายตัวรูปลักษณ์ค่อนข้างเป็นที่ชื่นชอบมากกว่าเขา และสิ่งที่ทำให้เจิ้งท่านรู้สึกดีใจขึ้นมาหน่อยก็คือ ในบอร์ดนั้นมีแฟนคลับของเขาด้วยส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงวัย โดยเฉพาะตอนที่เห็นคนเขียนว่า Black Sea คือโลโก้ทำให้เขาสะบัดหางอย่างภูมิใจ หากอยากจะตอบต้องลงทะเบียนเปิดใช้บัญชีก่อน เจิ้งท่านกอดเมาส์เคาะแป้นพิมพ์ และทำตามขั้นตอนไปทีละขั้น แต่ชื่อ ID เป็นอะไรที่ต้องใช้สมองหน่อยใช้อะไรดีล่ะ ไหนดูซิ คนอื่นใช้ชื่อ ID อะไรบ้าง รักแมวชื่อร่ำรวย สาวรักแมว เหมียว เหมียวใต้หลังคา แมวน้อยส่วนหยวน แมวโจ จิ้งจอกน้อยในบ้านแมว แมว นรก เอาเถอะ ชื่อพวกนี้ถ้าไม่ใช่ เหมียว ก็เหมียว ดูก็รู้ว่าเป็นพวกสาวกแมว คิดสักพักเจิ้งท่านก็ลงมือกดแป้นพิมพ์ทีละตัวทีละตัว ID เจิ้งท่านเป็นแมว หลังจากลงทะเบียนเสร็จเจิ้งท่านก็ตอบโพสต์นั้นอย่างหน้าไม่อายว่าแมวตัวนั้นหล่อระเบิดเลย คิดสักพักแล้วต่อท้ายไปอีกหนึ่งประโยคเท่สุดๆเขาท่องเว็บอื่นๆอีกนิดหน่อยเพื่อกำจัดร่องรอยไม่ให้เหลือแล้วปิดคอมพิวเตอร์ลงเขาออกไปเดินเล่นอย่างอารมณ์ดีถึงแม้จะเล่นคอมได้แล้วแต่เขาก็ชอบออกไปเดินเล่นข้างนอกมากกว่าแน่นอนว่าถ้าข้างหลังไม่มีคนเดินตามเขาจะอารมณ์ดีกว่านี้เอ้อเหมานอนรวดเดียวจนถึง9 โมงเวลานี้ที่โรงอาหารไม่เหลือของกินแล้วเขาออกไปซื้อไข่กระทะกับข้าวหนึ่งกล่องที่ร้านข้างทางหน้ามหาวิทยาลัยข้าวกล่องเอาไว้กินตอนหิวใช้ไมโครเวฟอุ่นเอาเขาไม่เรื่องมากต่อให้อาหารเย็นชืดเขาก็กินลงไปได้พอเข้ามาในเขตที่พักเอ้อเหมาก็เห็นเจิ้งท่านกำลังเดินไปข้างนอกเขาจึงรีบกินไข่ให้หมดแล้วเดินถือข้าวที่ใกล้จะเย็นชืดตามหลังเจิ้งท่านไป เอ้อเหมาเดินอยู่ด้านหลังของเจิ้งท่านไม่ถือว่าใกล้มากเขารักษาระยะห่างไว้ที่10 เมตรกว่าๆแต่เจิ้งท่านพยายามสลัดให้หลุดหลายครั้งก็ไม่สำเร็จสุดท้ายจึงไม่สนใจแล้วแล้วคิดว่าอยากตามก็ตามเลย เจิ้งท่านเดินตามทางคนเดินไปเรื่อยๆพอถึงตรงที่มีกำแพงก็กระโดดขึ้นไปช่วงก่อนที่พ่อเจียวหยวนจะไปเจิ้งท่านเดินเล่นอยู่แต่ในมหาวิทยาลัยนี่เป็นครั้งแรกที่ออกมาในช่วงนี้ถนนเส้นนี้ยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบพลิกโฉมครั้งใหญ่ เมื่อเดินผ่านปากซอยเจิ้งท่านก็กวาดตามองเข้าไปข้างในก็พบแมวดำขาวตัวหนึ่งมันนั่งอยู่บนต้นไม้ที่ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรแต่สิ่งที่ทำให้เจิ้งท่านหยุดก็ไม่ใช่เพราะแมวตัวนั้นมีลักษณะพิเศษอะไรแมวตัวนี้ก็เหมือนกับเขาสายพันธุ์บ้านๆรูปลักษณ์ธรรมดาแต่สิ่งที่ทำให้เขาสงสัยก็คือมันกำลังมองอะไรอยู่นะ จุดที่แมวตัวนั้นนั่งอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณ5 เมตรมันกำลังจ้องหน้าต่างชั้นสองของตึกที่อยู่ตรงหน้าอย่างไม่ละสายตา เดิมทีเจิ้งท่านคิดว่ามันกำลังหลับพักสายตาเพราะเขาก็ชอบนั่งบนต้นไม้นิ่งๆพักสายตาแบบนั้นเหมือนกันพอเปลี่ยนมุมเล็กน้อยเขาถึงได้เห็นว่ามันไม่ได้หลับตาตรงกันข้ามมันกลับเบิกตาโตใบหูตั้งตรงขยับเล็กน้อยไปตามเสียงที่ดังขึ้น ตอนต่อไป ย้อนอดีตตอนที่160การแก้แค้นเป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่ง
กดติดตามและให้กำลังใจได้ที่เจียเจี๋ย เล่าเรื่อง ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ